ขอต้อนรับเข้าสู่ นิยาย ชาญกับสะพานระหว่างภพ วันนี้เราเสนอตอน คืนที่ดวงตาที่สามเปิดออก ก่อนที่ทุกคนจะรับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง อยากให้มองเป็นนิยาย แล้วก็มองเป็นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าคืนดวงตาที่สามของชาญเปิดออก คืนนี้ เงียบกว่าทุกคืน และชาญ ในวันที่ ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ กลับรู้สึกว่า อากาศบางอย่างไม่เหมือนเดิม หลังจากช่วงหลายสัปดาห์ที่เขานั่งสมาธิอย่างจริงจัง ชาญเริ่มรู้สึกถึงความหนักๆแปลกๆตรง กลางหน้าผาก บางวัน เหมือนมีชีพจรเต้นอยู่ใต้ผิว บางวัน เหมือนมีใคร เอานิ้วแตะเบาๆแล้วหายไป คืนนั้นเขานั่งบนพื้นไม้เย็นๆห้องมืดสลัว มีเพียงแสงโคมไฟ แล้วก็มีความวอมไว้สลัวสลัว เสียงทุกอย่างเงียบ จนชาญได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นจนชัดเกินไป ในคืนนั้นเขาได้นั่งดูลมหายใจเข้าออกตัวเอง จนมีความรู้สึกว่าลมหายใจก็หายไป จู่ๆชาญรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังแหวกอยู่กลางหน้าผาก ความร้อนแล่นขึ้นทีละนิด แต่ข้างในกลับเย็นจนลึก แล้วดวงตาที่มองไม่เห็นค่อยๆเปิดออก เหมือนเปลือกตาที่สามกำลังแยกจากกันช้าๆ แสงสีทองพุ่งออกมาเบาบาง แต่มันก็แรงพอที่ทำให้ความมืดในห้องสั่นไหว โลกตรงหน้าเริ่มบิดตัว ผนังเหมือนขยาย เงามืดเหมือนมีชีวิต ลมหายใจของชาญสะดุด สะดุดเพราะอะไรนั้น เพราะเขาเห็นครับ สิ่งที่เขาเห็นคืออะไร เงา ของผู้ชายร่างสูง ยืนอยู่บนมุมห้อง ไม่มีหน้า ไม่มีตา แต่ชาญรู้สึกชัด มันกำลังมองเขาอยู่ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของชาญ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันแผ่ว และก็เย็น เหมือนลมหายใจของคนที่อยู่ใกล้เกินไป ชาญได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เห็นแล้วใช่ไหม ชาญ ขนทั้งตัวตั้ง ขึ้นพร้อมกัน ขนเขามีอาการขนลุก ชาญพยายามลืมตา แต่ภาพนั้นยังคงอยู่ ภาพนั้นยังคงอยู่ราวกับดวงตาที่สามยังเปิดแม้ดวงตาทั้งสองยังปิดสนิท เขายังเห็น แม้ดวงตาที่สองเขาหลับตาอยู่ เงานั้นค่อยๆขยับเข้ามา ขยับเข้ามาอย่างช้าๆแต่มีความมั่นคง เหมือนเงานั้น รู้ ว่าชาญกำลังกลัว เมื่อมันเข้ามาใกล้จนรู้สึกถึงความเย็นบนผิวหน้า ชาญได้รวบรวมสติทุกอย่าง ชาญนึกถึงแสงหนึ่ง นึกถึงแสงสีทอง ที่เคยอ่านจากตำราฝึกจิต ที่ได้มาจากลุงคนหนึ่ง ชื่อกฤษ ชาญนึกถึงแสงสีทอง แล้วให้แสงค่อยๆขยายขยาย กว้างขึ้น สว่างขึ้น ให้แสงนั้นตัดผ่านเงามืดเหมือนมีด จนเงาร่างสูงใหญ่นั้นค่อยๆถอยหลัง และก็สูญหายไปในความมืด สูญหายไปในมิติด้านหลังห้อง หลังจากคืนนั้น ชาญไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกบางอย่างคมขึ้น เสียง บางอย่างก็ดังขึ้น และภาพบางอย่าง ปรากฏ โดยเขา ไม่ต้องลืมตา เขาเริ่มเข้าใจว่าดวงตาที่สามไม่ได้เปิดขึ้นมาเพื่อให้เขาเห็นผี เห็นวิญญาณ แต่มันเปิดเพื่อให้เขาเห็นสิ่งที่เรียกว่ามิติ ที่ทับซ้อนอยู่ และตัวตนในเงามืดที่ เฝ้าดูเขามานาน นาน กว่าเขาจะรู้ตัวซะอีก หลังจาก คืนที่ดวงตาที่สามของชาญเปิดออก เขาพยายามบอกตัวเองว่า ทั้งหมด เป็นเพียงภาพหลอน จากการฝึกสมาธิหนักเกินไป แต่ภาพของเงานั้นยังลอยอยู่ในหัว เหมือนมันไม่ได้จากไป แต่แค่รอจังหวะจะกลับมาอีกครั้ง คืนถัดมาชาญลองทำสมาธิอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่า ทั้งหมดเป็นแค่ความคิด แต่ทันทีที่เขาหลับตา ความมืดที่ควรจะเงียบ กลับมีเสียง เสียงลมหายใจ แผ่ว ยาว เหมือนของใครอีกคนในห้องเดียวกับเขา ชาญค่อยๆลืมตาแต่ห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร แต่ดวงตาที่สามของเขา กลับเปิด เปิดขึ้นเองโดยเขาไม่ได้ตั้งใจ ภาพซ้อนสองมิติทับกันอีกครั้ง โลกจริง และโลกที่ซ้อนทับอยู่ ชาญหันไปที่มุมห้อง ตรงที่เขาเห็นเงาเมื่อคืนก่อน คราวนี้ เงานั้นชัดกว่าเดิม ร่างสูงผอมยืนตัวแข็ง แต่ไม่ใช่เงาแบบโปร่งใสทั่วไป มันเป็นเงา ที่มีน้ำหนัก เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ถูกกดทับอะไรบางอย่าง ชาญกลั้นหายใจความกลัวแล่นเข้ามาจับลำคอ เงานั้นค่อยๆเงยหน้า และในความมืด ที่ไม่ควรจะเห็นอะไร ชาญกลับเห็นแสงจุดหนึ่ง อยู่ตรงกึ่งกลางหน้าผากของเงานั่นเอง แสงสีหม่น เหมือนดวงตาที่สาม แต่แต่มันแตก เหมือนใครพยายามจะเปิดแต่เปิดไม่สำเร็จ เสียงเข้ามาในหัวอีกครั้ง ไม่ใช่ของเงา แต่เหมือนเสียงเป็นเสียงที่มาจากมิตินั้น ข้าเคยเป็นแบบเจ้า ชาญตัวแข็งหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ เงานั้นก้าวมาหนึ่งก้าว พื้นห้องสั่น เบามาก แต่พอรู้ว่ามันสัมผัสโลกนี้ได้ ข้า พยายามเปิดดวงตาที่สามก่อนเวลาของมัน ชาญรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ผี นี่ไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อน แต่คือคน คนที่เคยเดินเส้นทางเดียวกับเขา และหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเปิดทางที่ไม่ควรเปิด เจ้าจะหลงระหว่างสองโลกและไม่มีทางกลับ เงานั้นเงยหน้าและในเสี้ยววินาที ชาญเห็นภาพซ้อนกลับ เหมือนในมิตินั้น ร่างเงาดำคือคนจริงๆ นั่งสมาธิในห้องเก่า หน้าตาอิดโรย จิตแตกกระจัดกระจาย ดวงตาที่สามมันเป็นเพียงครึ่งเดียว เหมือนประตูที่เปิดไม่สุดและปิดไม่ได้ มันติดอยู่ระหว่างที่นี่และนั่น มิติไหนก็ไม่รับมันอย่างสมบูรณ์ เงานั้นพูดต่อ ช้า ชัด เหมือนเตือน ไม่ใช่ขู่ จะรีบค้นหาความจริงที่เจ้ายังไม่พร้อมรับ ไม่งั้น เจ้าจะเป็นเงาต่อไป แสงจากดวงตาที่สามของชาญเริ่มสั่น เหมือนพลังงานถูกดึงไปจากบางสิ่ง เงานั้นถอยกลับไปในที่มืดช้าๆเหมือนกำลังถูกกดบางอย่างบังคับ ก่อนที่มันจะหายไป มันพูดประโยคสุดท้ายว่า เมื่อดวงตาที่สามเปิด มันไม่เคยปิดได้สนิท เจ้าจงระวังสิ่งที่อยู่ในมิติข้างเคียง เพราะพวกมันเห็นเจ้าแล้ว และนี่นะครับ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นที่ชาญกำลังจะเผชิญ เพราะดวงตาที่สามได้เปิดขึ้นแล้ว ไม่เคยปิดอย่างสมบูรณ์ และมิติที่ซ้อนทับอยู่เพิ่งจะเริ่มกลับมาเท่านั้น เรื่องราวยังไม่จบ และในตอนต่อไป ชาญจะได้รู้ว่าเงาที่ตามเข้ามานั้น ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มีผู้เฝ้ามิติอีกหลายคนที่กำลังสนใจเขา โปรดติดตามตอนต่อไปและอย่าลืม กดติดตามช่องม่านมิติ เพื่อให้ไม่ให้พลาดจากเรื่องราวอีกด้านของความจริง ขอบคุณทุกคนนะครับ และสวัสดีครับ